คนสวย คนไม่สวย
คนสวยตอนเต้น คนไม่สวยเต้น คนสวยตื่นนอน
เช้าแล้วเหรอเนี่ยไปอาบน้ำดีกว่า
คนไม่สวยตื่นนอน
โอ้ยซาลูเนี่ย เหม็นตุด ออกจากบ้าน
คนสวยตอนขี่สกูตเตอร์ คนไม่สวยตอนขี่สกูตเตอร์
เจ็บจังเลยไม่กี่แล้วก็เลยแล้วไป
คนสวยอาบน้ำ
ไปอาบน้ำดีกว่า ถึงห้องน้ำแล้ว
1 ชั่วโมงผ่านไป
เสร็จสักที
คนไม่สวยอาบน้ำ
อยากอาบอะสัปดาห์ที่แล้วอาบไปแล้ว น้ำแค่น้ำก็พอแล้วมั้ง
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะคนสวยกับคนไม่สวยต่างกันยังไงรู้แล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ ทุกคนทุกคนอย่าดูคนที่หน้าตานะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่สวยอาจจะเป็นคนที่ใจดำก็ได้นะคะ และก็บางครั้งเนี่ยคนที่ไม่สวยอาจจะเป็นคนที่ใจดีมีเมตตาก็ได้สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ